พี่น้องจ๋า มื้อนี้ยังไม่ได้ไปทักทายเพื่อนๆ นะคะ วันนี้ เพราะว่าวันนี้สามีสุกัญญาไม่สบายค่ะ วันนี้สุกัญญาก็เลยต้องมาเป็นหมอนวดจำเป็น ดูพี่น้องจ๋า เบิ่งขา บักใหญ่แข็งโป๊กเลยนะจ้าพี่น้องจ๋า สุกัญญาตื่นเช้ามามื้อนี้เนาะจ้าเนาะ โอ้ย ปวดขาสั่นปวดท้องพร้อมพะนะพี่น้องจ๋า เออ เฮ็ดจั่งใดเอาพุ่นนะ หน้าบ่ล้างฟันบ่แปรงได้ตั้งแต่อันมัดหัวแกะ แต่ก็คือว่าเนาะจ้ะเนาะ อาชีพแม่บ้านก็ต้องดูแลคุณสามี เวลาเขาเจ็บป่วยเราก็ต้องดูแลกันและกันนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ นั่งโดนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่จ้า แล้วเบิ่งขาบักใหญ่เหลี่ยมโม่งๆ บัดนี้สุกัญญามาจับป๊าดขาแข็งเนาะจ้ะ ปกติแล้วขาน้อยๆ เห็นบ่จ้า แล้วเบิ่งพุ่นน่ะ บัดนี้ก็บ่ได้ไปเรียนหมอนวดมาเนาะจ้ะ นวดก็บ่เป็น แล้วก็นวดตามภาษาเจ้าของน่ะ ทายาเหลืองให้ สุกัญญาก็สินวดให้เลือดแล่นนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ตามภาษาคนบ่เป็นเนาะจ้ะเนาะ บ่ฮู้หลักการดอกจ้ะ ก็เฮ็ดไป แล้วบ่มันเขียว เห็นบ่จ้ะ มันเหลือง เลือดบ่แล่น เห็นบ่จ้ะพี่น้อง อันนี้สุกัญญานวดไปแล้ว อันนี้สุกัญญานวดไปแล้ว มันก็แดงแน่เนาะจ้ะ สุกัญญาก็เลย อยากถามพี่ถามน้องจ้ะว่าเป็นบ่จ้า พี่น้องจ๋า เห็นบ่จ้ะเนาะ คนเฮาเนาะจ้ะเนาะ แม้นเจ้าสิเป็นอันอีหยัง มีอาชีพใด เป็นด็อกเตอร์ ด็อกแต๋ว อีหยังก็ โรคภัยไข้เจ็บก็มีตลอดนะจ๊ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นในการใช้ชีวิตก็ต้องระวังนะจ๊ะ อันนี้ก็เหตุผล เหตุผลก็คือนั่งเฮ็ดงานโดนเนาะจ้ะเนาะ นั่งอยู่หน้าคอมโดน สุกัญญาก็ว่า อ้าว ตื่นขึ้นมาแล้ว 10 โมงเช้าแล้วมื้อนี้ สุกัญญายังตื่นสวยกว่าเมื่อวานนะจ๊ะ เมื่อวานเนี่ยสุกัญญายังตื่น 7 โมงครึ่ง มื้อนี้เบิ่งขวาเขียวแล้วจ้ะ มื้อนี้สุกัญญาตื่นมา 9 โมง 10 โมงนะจ๊ะ จั่งใดคะ สามียังบ่ทันมานอนอยู่ซั่น นั่งอยู่หน้าคอมโดนจ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดหยังโดนๆ นะ เห็นบ่จ้ะ ก็เป็นทุกข์นะจ้ะ นั่งหย่อนขาโดนจ้ะพี่น้องจ๋า เฒ่ามาแล้วก็ได้เลือดบ่แล่นจ้ะพี่น้องจ๋า
Possiamo dire ha avuto un largo consenso, a differenza della signora
ใส่ยาเหลืองนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า นวด นวดให้เลือดแล่นจ้ะเนาะ แข็งโป๊กเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ปกติขาเราน้อยๆ อ่อนๆ นิ่มๆ เนาะจ้ะเนาะ คุณหนูน้อยสุกัญญาเนี่ย เจ็บป่วยมาก็เบิ่งกันแยงกันจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะ โอ้ย เฮาบ่เจ็บบ่ปวดเฮาก็บ่ฮู้เนาะจ้ะ เบิ่ง อันนี้นวดไปสักพักหนึ่งแล้วมันก็เริ่มแดง แต่ตรงนี้ยังเหลืองอยู่ เห็นบ่จ้ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่ อันนี้ที่สุกัญญานวดไปแล้วแดง แต่ตรงนี้ยังเขียวอยู่ ยังว่าคนมาปวดขา เฮาบ่เคยปวดเฮาก็บ่เข้าใจเนาะจ้ะเนาะ Come haveความแพงมาไม่ได้ตอนติ๊ดติ๊ดติ๊ดเหรอ Come here.
Non deve insultare.
ที่จริงอันมันนวดอยู่ในห้องน้ำ เพิ่นว่าสิมาอาบน้ำซั่นจ้ะเนาะมื้อนี้ สุกัญญาว่า เอ้า คือนานอาบแท้น้ำน่ะเนาะ เข้ามาเบิ่ง นั่งอยู่กุมท้อง เอ้า ปวด สุกัญญาไปนอนเจ้ากินอีหยังซั่นดอกเนาะจ้ะ สุกัญญาถามว่า สุกัญญาไปนอนแล้วเจ้ากินอีหยัง เจ้าคือสิปวดท้อง สุกัญญาก็เลยไปต้มคาโมไมล์มาให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ คนอิตาลีเขาจะกินนั่นคาโมไมล์ คาโมไมล์ เวลาที่บ่สบายปวดท้องอะเนาะจ้ะเนาะ เขานวดจั่งใดบุนี่จ้ะ สุกัญญาก็เฮ็ดตามภาษาเนาะจ้ะ นวดบ่เป็น แต่คิดว่าเจ้าของ เอ้า จับ จับมันก็สิดี เฮ็ดไปจ้ะพี่น้องจ๋า จั่งใดก็ฝากนะจ้า พี่น้องเฮาก็ได้เห็นบ่จ้ะเนาะ เจ้าสิเป็นด็อกเตอร์ด็อกแต๋ว เจ้าก็มีโรคมีภัยคือกันหมด คนเฮาแต่ละคนน่ะมีโรคนะจ๊ะ ที่เขาบอกว่า อีหยังก็บ่ดีคือเฮาอันบ่มีโรคนะจ๊ะเนาะ แต่ว่ามันสิหลีกเลี่ยงได้บ่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า หลีกเลี่ยงบ่ได้แล้วเนาะจ้า คลิปนี้ก็เท่านี้นะจ้า สวัสดีจ้า เจ้า เจ้า เจ้า